อ้าวที่รักทำอะไรอยู่อ่ะพี่ไปเที่ยวไหนเหรอ
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะจิ๊ก เกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องเลิก
ทำไมงั้นเหรอ พี่ดูรอบๆตัวพี่สิ พี่สามารถให้อะไรกับหนูได้บ้าง หนูอยากมีบ้าน รถ พี่มีปัญญาซื้อให้หนูไหม
แต่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พี่ก็พยายาม หนูไม่เห็นเหรอ
แต่ต่อจากนี้ พี่ไม่ต้องพยายามทำอะไรเพื่อหนูอีก เพราะมีคนที่พร้อมจะเปย์ให้หนูแล้ว
เดี๋ยวจิ๊ก ให้เวลาพี่หน่อยได้ไหมที่รัก ไม่ไปได้ไหม
หนูต้องให้เวลาพี่อีกกี่ปี ชีวิตหนูถึงจะดีขึ้น พี่ปล่อยหนูไปเถอะนะ
มาที่รักเดี๋ยวพี่ช่วยถือ
ค่ะ
ที่รัก
อ่ะที่รักขึ้นรถ
ที่รัก
เฮ้ยไอ้น้อง
เฮ้ยอะไรวะ
แค่ผู้หญิงคนเดียวน่ะ มึงยังรักษาไม่ได้เลย มึงยังมีความเป็นลูกผู้ชายพอหรือเปล่าวะ ไอ้น้อง กระจอกว่ะ
ฮัลโหลไอ้แม็ก
เฮ้ย มึงยังไม่เลิกกินเหล้าอีกเหรอวะ งานมึงก็ไม่มาทำตั้งหลายวันแล้ว
กูมันไม่มีอนาคต เขาทิ้งกูไปแล้ว
กูว่าแทนที่มึงจะเอาเวลามาทำตัวไร้สาระแบบเนี้ย มึงไปตั้งหน้าตั้งตาทำงานดีกว่าไหม มึงฟังกูนะเว้ย คนฉลาดอ่ะเขาจะสร้างโอกาส คนแข็งแกร่งอ่ะ เขาจะคว้าโอกาส มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละ ที่รอโอกาส มึงลองคิดดูแล้วกัน ว่ามึงจะเลือกแบบไหน
บอสคะ คนที่นัดสัมภาษณ์งานมาถึงแล้วค่ะ
โอเค ให้เขาเข้ามาสัมภาษณ์ได้เลย
ค่ะ
อ้าวเธอเองเหรอ มาสัมภาษณ์งานใช่ไหม ฉันนั่งก่อนสิ
หลายปีมานี้ พี่เป็นยังไงบ้างหรอ ดูชีวิตพี่ ดีขึ้นเยอะเลยเนาะ
ก็เรื่อยๆอ่ะ อย่างที่เห็น หลังจากที่พยายามมาหลายปี จนวันนี้พี่ก็มีบริษัทของตัวเอง แล้วพี่ก็มีแผนที่เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์แล้วด้วย แล้วเธอกับเขาล่ะ เป็นไงบ้าง
พี่ยังรักหนูอยู่ไหม ใจของพี่อะยังมีหนูอยู่หรือเปล่า
พูดตามตรงนะ พี่ยังรักหนูเหมือนเดิม
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
แล้วเขาล่ะ
พี่ก็รู้นี่ ว่าหนูไม่ได้รักเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คนที่หนูรัก คือพี่ต่างหาก หนูเองก็ไม่เคยลืมพี่เลยเหมือนกัน เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม นะ
จิก จิกรอพี่ก่อน จิก ไม่ไปได้ไหม
ปล่อย
ขอร้อง
ผู้หญิงคนเดียว ยังรักษาไว้ไม่ได้ มึงยังเป็นลูกผู้ชายอยู่หรือเปล่าวะ อันนี้ มึงเป็นคนสอนกูเองนะเว้ย กระจอก ม่อนจอดรถ ครับบอส ลงรถ
พี่พูดอะไรของพี่อ่ะ
พี่บอกว่าให้ลงรถไง
เสร็จแล้วเลว
พี่ก็แค่เอาความเจ็บปวด ที่เธอเคยให้พี่ คืนเธอไปก็แค่นั้น